สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขึ้นโครงฝ้าตรงนี้ครับผม ขึ้นฝ้า เรียกโครงฝ้าครับผม ไม่ได้ใช่ช่างนะ ไม่ใช่ช่าง ไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ก็จะนี่ผมผมทำมาแล้ว ตั้งแต่ตอนเช้า ประมาณ ขึ้นโครงมานิดนึง เดี๋ยววันนี้เราจะทำครับ ใส่ให้มัน ไปเต็มเลยครับ โครงฝ้าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว เราตีฉากไว้ อาทิตย์แล้วเราตีฉากไว้แล้วก็ขึ้นโครงเส้นกลางไว้กลางกลางกลางปลาไว้ กระดูกโครงกระดูกข้างบน เราใส่ไว้ เดี๋ยววันนี้เราไปทำกันครับ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มวัดนะครับ ทำต่อจากตัวนี้ครับ ใส่มาใส่มาฝั่งนี้ ครับ ไปฝั่งนู้น แล้วนี่ เราก็จะวัด เพราะว่า เขาเขาก่ออิฐมันจะไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ ไม่ไม่เสมอกันเท่าไหร่เราจะตัดทีเดียวไม่ได้ตัวนี้ แผ่นตัวนี้นะครับตัดทีเดียวไม่ได้ครับเราต้องวัด สองตัวสามตัวแล้วก็วัดครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อให้ความคลาดเคลื่อนมันน้อยที่สุดครับ เราก็ mark ไว้เห็นไหมครับตรงตรง mark ตรงนี้ครับ จุดตรงเนี้ย แล้วก็อีกฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ย เรา mark ไว้จุดเป็นปากกา จุดแดงไว้จุดแดงไว้ สี่สิบเซนครับ สี่สิบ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 ไปเรื่อยๆครับ นะครับเนี่ย เราก็จะวัดจากตรงจุดนี้ครับไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ได้เท่าไหร่เราก็ตัด ตัดซี่ลายมา ตัดตัดตัวนี้ครับซี่ลายตัวนี้ครับมาใส่ โดยเอาตัว ตะขอตัวนี้มาเกาะเกาะยึดไว้ก่อน ยึดไว้ยึดไว้แล้วเดี๋ยวมาไล่ยิงน็อตทีหลังครับ เพื่อความแข็งแรง หลังจากที่เราไปวัดมาแล้วนะครับเราก็มา วัด ตัวซี่ลายครับ เราวัดได้สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็หนีบเลยครับ ใช้กรรไกรหนีบเลยครับ ตัดตัดที่ลายเอากรรไกรหนีบเลยครับ จะได้ประมาณนี้ครับ
ว้าว
โอเค หลังจากที่เราเดิน ตัวใส่ซี่ลายเข้ามาครบแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะมีการยิงน็อตครับ จะยิงน็อตเข้าตรงนี้เนาะ ยิงน็อตเข้าตรงนี้ จะจะยึดไว้ไม่ให้ให้มันขยับ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เรายิงเรียบร้อยแล้ว เราก็ม้วนสายตัว สายตัวตัวนี้ครับ วัดให้มันได้ระดับ ก็เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็เหลือแต่ยิงฝ้าครับ เอาซื้อฝ้าฉาบเรียบมาใส่ งบ น่าจะไม่ถึงไม่ถึงสามพันนะครับ ประมาณสองพันกว่า ขอบคุณครับ